ต่อไปนะครับ การเปิดหมากแบบนะเบี้ย D4 นะครับเราเรียกว่า Queen นะ Queen อะไร Queen Pawn Opening นะครับ เดินอย่างนี้นะครับ D4 ส่งเบี้ยขึ้นไปนะครับ คุมนะครับคุมจุดสำคัญของกลางกระดานนั่นเองนะครับ ประโยชน์ก็คือว่านะครับ เปิดช่องให้บิชอปตัวนี้สามารถวิ่งเข้าสู่เกมได้โดยง่ายนะครับ เปิดช่องไว้นะครับนะ queen เองก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่เกมได้นะครับ แต่ว่ายังครับยังไม่เคลื่อนที่ออกไปนะครับยังไม่ที่ไปนะนี่คือลักษณะของการเปิดหมากแบบ Queen Pawn Opening ที่มาดูดำนะครับดำจะนะรับมือกับขาวอย่างไรนะครับ กรณีที่ ขาวเดิน D4 นะครับ วันนี้ขอแนะนำรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งคือนะเป็นรูปแบบที่ใช้กันเยอะนะครับ ก็คือ D5 เรียกว่าเดินชนขึ้นมาเลยนะครับ การที่เราเดินเนี่ยเดินชนคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็ง่ายอย่างนะครับ มันง่ายอย่าง เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราสามารถที่ออกตัวได้ง่าย ออกตัวได้เร็วนะครับคู่สู้เดิน D4 ขึ้นมาแล้วก็เดิน D5 ขึ้นมานะครับมาดูมุมมองของดำบ้างนะครับดำก็ส่งเบี้ยขึ้นมาคุมนะครับ พื้นที่กลางกระดานเช่นกันนะครับ เห็นไหมครับว่าดำเองแม้ว่าจะเดินทีหลัง ก็ไม่ปล่อยให้ขาวมายึด <laughs> จุดสำคัญไปได้โดยง่ายนะก็แย่งชิงเอาไว้หรือแชร์กันเอาไว้นะครับ และนอกจากนั้นบิชอปตัวนี้นะครับยังมีโอกาสเข้าสู่เกมได้นะครับ มีโอกาสเข้าสู่เกมได้นะครับ ต่อไปนะครับ สีขาวยึดไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ เปิดหมากออกไปแล้วทีนี้ทำไงต่อไปนะครับ ต่อมานะก็เป็นแท็กติกของขาวเล็กๆน้อยๆนะครับเปิดหมากขึ้นไปนะครับ ทำท่าจะหลอกนะครับทำท่าจะหลอกให้ดำกินฟรีนะครับ เนื่องจากไม่มีตัวป้องกันนะครับ จริงๆแล้วนี่เป็นแต้มหลอกเล็กๆน้อยๆท่านเองนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าดำนะ กินเบี้ยตัวนี้เพราะเห็นว่าไม่มีการป้องกันนะครับนะ จริงๆแล้วขาวเนี่ยต้องการกำจัดเบี้ยกลางกระดานนะครับ เบี้ยตัวนี้นะครับเมื่ออยู่กลางกระดานจะคุม center ที่สำคัญ แต่ไม่ได้ก็ตามที่ถูกเคลื่อนตัวออกไปนะครับโดยการถูกหลอกให้กินหรืออะไรก็แต่พื้นที่กลางกระดานของดำเนี่ยถูก นะ จะไม่ถูกควบคุมแต่ขาวคุมฝ่ายเดียวตัวนี้ขาวก็ได้คืนง่าย ๆนะครับ นะอันนี้เป็นวิธีเล่นธรรมดาธรรมดานะครับ ก็เช็คหรือรุก นะครับ เช็คนะภาษาสากลเรียกว่าหมากรุกสากลเรียกว่าเช็คหมากรุกไทยเรียกว่ารุกรุกคู่ต่อสู้นะครับหนึ่งหนีสองบังนะครับหนีได้ไหมหนีไม่ได้ต้องหาตัวมาบังนะครับ จะโอเคอาจจะบิชอปบังนะครับ เพื่อให้รอดพ้นจากการรุกหรือเช็คนะครับ หรือเดินเบี้ยก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าดำจะทำแล้วก็แต่นะครับขาวก็จะได้กินคืนนะครับ เห็นไหมครับ วิธีนี้นะครับนะเขาเรียก Queen Gambit นะครับ สีดำนะครับสูญเสียเบี้ยกลางกระดานไปนะครับ แต่ขาวยังอยู่เห็นไหมครับ แสดงว่าขาวยังได้เปรียบเล็กน้อยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะมาตรฐานเลยเนี่ยดำเขาก็จะไม่นิยมกินเท่าไหร่นะครับไม่นิยมกินเท่าไหร่ การกินก็เป็นอีกรูปหนึ่งเขาเรียก Queen Gambit Accepted นะครับนะแต่วันนี้เราจะแนะนำไม่กินแบบไม่กินแบบไม่รับเส้นนะครับ ดำก็ใช้วิธีการนะครับขาวหยิบยื่นเบี้ยมานะครับให้กินเพราะว่าต้องการที่จะกำจัดเบี้ยตรงกลางกระดานออกไป แต่ว่าดำไม่กินนะใช้วิธีการป้องกันง่ายๆนะครับ นะถ้าเกิดคุณกินนะครับผมก็กินนะครับ หรือเอาควีนกินเข้ามาก็ได้แล้วแต่นะครับ ป้องกันแล้วทีนี้มาดูสีขาวทำอะไรต่อไป นะครับสีขาวก็ทำการกดดันนะครับกดดันกลางกระดานต่อไปด้วยการเดินม้า จะเห็นไหมครับ ถ้าสังเกตนะครับหมากรุกสากลมักจะเปิดหมากไม่เยอะนะครับ โดยเฉพาะเบี้ยเปิดไม่เยอะนะครับ1ตัว2ตัวแล้วรีบพัฒนาตัวใหญ่ออกไปอันนี้เป็นหลักการที่นักหมากรุกนะครับจะใช้กันเยอะนะครับคือเปิดเบี้ยพอสมควร1ตัว2ตัวหลังจากนั้นก็รีบพัฒนาตัวใหญ่ขึ้นไปเพราะว่าตัวใหญ่แต่ละตัวนั้น เหมือนเป็นอาวุธหนักเลยครับรีบเข้าไปกดดันคู่สู้จะทำให้คู่สู้นั้นนะครับ มีโอกาสเพลี่ยงพล้ำได้ง่ายนะครับเบี้ยนั้น นะครับตัวสั้นนะแขนสั้นขาสั้นจะกินคู่สู้ก็กินได้สั้นๆแต่หมากนั้นพวกบิชอปพวกนี้นะครับม้าตัวนี้ขายาวแขนยาวกดดันคู่สู้ได้ดีกว่านะครับดังนั้นถ้าเรามีโอกาสพัฒนาตัวใหญ่ขึ้นไปนั้นก็อยากจะแนะนำให้พัฒนาตัวใหญ่ขึ้นไปนะครับต่อไป สีดำทำอะไรดีนะครับสีขาวกดดันกลางกระดานตลอดเลยนะครับขึ้นม้าก็เบี้ยด้วยนะสีดำก็ไม่น้อยหน้าครับNF6 นะครับ เดินเข้ามากดดันหรือว่ารักษานะพื้นที่กลางกระดานเอาไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับ เกมนี้นี่เล่นกัน เป็นเกมระหว่าง บอสไตน์กับคาปามังก้านะครับเป็นอดีตแชมป์โลกนะคาปามังก้านะครับ เดินดำขึ้นมานะครับเดินม้าดำขึ้นมาเพื่อนะแชร์พื้นที่กลางกระดานเอาไว้นะครับเรามาดูขาวทำอะไรนะขาวก็เดินม้าขึ้นไปอีกเห็นไหมครับ มาสเตอร์ระดับโลกเนี่ยมักจะเน้นนะครับการเปิดหมากตัวใหญ่ขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ย สำหรับพี่น้องหรือว่านักหมากรุกมือใหม่นะครับก็พยายามศึกษาจากมาสเตอร์นะครับเห็นว่าเดินเบี้ยเดินไม่เยอะแต่ว่าเดินหมากตัวใหญ่เยอะๆจะดีกว่านะครับในช่วง opening นะครับ เดินม้าขึ้นไป F3 ทำอะไร ม้าตัวนี้เดินขึ้นมาก็กดดันกลางกระดานเช่นกัน เห็นไหมครับ ยังไม่โจมตีกันเห็นไหมยังไม่โจมตีกันนะครับยังไม่โจมตีกันนะครับ เพราะว่าการที่เราจะโจมตีคู่สู้โดยที่เรายังไม่พร้อมที่จะโจมตีเนี่ย ผลที่ตามมาคือว่าถ้าหากการโจมตีมาสำเร็จมันก็ชนะไปแต่ว่า ถ้าการโจมตีแล้วไม่สำเร็จเนี่ยผลสนที่ตามมาคือเราจะถูกโจมตีกลับกลายเป็นฝ่ายตั้งรับเองซึ่งมีโอกาสเพลี่ยงพล้ำสูงมากนะครับดังนั้นเนี่ยเขาจึงบอกว่า นะถ้าไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งโจมตีนะครับให้พัฒนาตัวหมากไปเสียก่อนนะครับ ต่อไปดำทำอะไรดีนะครับ ขาวเดินมาเสร็จดำก็เดินบิชอป E7 ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ B7 ขึ้นมานะครับ เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวจะเข้าป้อม เดี๋ยวผมจะอธิบายการเข้าป้อมไปด้วยเลยนะครับ ว่าทำไมเขาทำไมถึงเรียกว่าการเข้าป้อมนะครับ ต่อไปขาวเดินนี้ครับบิชอป G5 นะครับบิชอปนะตัวนี้พัฒนาไปนะครับ กดดันนะครับ กดดันม้าตัวนี้นะครับ กดดันม้าตัวนี้นะครับ การเดินแล้วมีเป้าหมายเนี่ยนะอย่างเช่นเดิมทีอยู่เนี่ย และเดินไปอย่างเงี้ยมีเป้าหมายให้กดดันให้เล็งเนี่ยย่อมดีกว่านะครับย่อมดีกว่าไม่มีเป้าหมายให้เดิน เช่น ไม่มีเป้าหมายให้เล็ง เช่น เปรียบเทียบนะครับ ถ้าเดินอย่างนี้มีเป้าหมายให้เล็ง เผื่อคู่สู้ผิดพลาดยังไงก็แล้วแต่ไม่ทราบยังไม่ทราบ แต่ว่าเรามีเป้าแล้วอาจจะกินได้ แต่มาอย่างนี้ก็เหมือนกับเราตั้งรับมากเกินไป เราเป็นขาวเราก็ควรที่พัฒนาตัวหมากให้มัน ออกตัวให้เร็วนะครับมีเป้าหมายให้เล็งนะครับเห็นไหมครับย่อมดีกว่าตรงนี้ ตรงนี้ก็เดินได้ไม่ผิดนะครับไม่ผิด แต่ว่านะมาสเตอร์นิยมไปอย่างนี้กันนะครับ ตาต่อไปผมขออธิบายเลยว่าเขาเรียกว่าการเข้าป้อมนะครับดำเดินอย่างนี้นะครับ อันนี้คราวที่แล้วยังไม่ได้อธิบายนะครับ การเข้าป้อมคือลักษณะการนะครับ เคลื่อนนะเคลื่อนตัวคิงนะครับออกจากพื้นที่กลางกระดานนะครับ โดยมีข้อแม้ว่าคิงนั้นน่ะ จะต้องไม่ถูกรุกหรือไม่ถูกเช็คนะครับไม่ถูกเล็กไม่ถูกรุกถูกเช็คอยู่ หรือนะครับการระหว่างการเคลื่อนที่นะจะต้องไม่ผ่านตากินคู่ต่อสู้นะครับ ไม่ถูกรุกอยู่ไม่ผ่านตากินคู่ต่อสู้ก็เดินเข้าป้อมได้นะครับ ซึ่งใน1เกมนะครับผู้เล่นจะเข้าป้อมได้1ครั้งนะครับเข้าป้อมได้1ครั้งนะครับ โดยที่นะครับ คิงไม่เคยเดินมาก่อนด้วยนะครับเรือก็ไม่เคยเดินมาก่อนด้วย เป็นตาแรกเลยนะครับอย่างนี้ถือว่าเข้าป้อมได้นะครับ เหตุกติกาข้อนี้เกิดขึ้นมาเพราะว่าหมากรุกสากลเนี่ยหมากแต่ละตัวค่อนข้างรุนแรงซับซ้อนดังนั้นจะมีกติกาอนุญาตให้นำคิงออกจากพื้นที่กลางกระดานได้นะครับโดยการเข้าป้อม ซึ่งเข้าได้2ฝั่งนะครับ เข้าฝั่งคิงก็คือฝั่งซ้าย เข้าฝั่งควีนก็ได้นะครับ โดยคิงจะต้องเคลื่อนที่ไป2ช่องเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะการเปิดหมากนะครับ การเข้าป้อมนะครับของ หมากรุกสากลนะครับ ซึ่งวันนี้ผมอยากจะแนะนำให้กับ นักหมากรุกมือใหม่นะครับ ให้รู้จักกับ2ลูกนี้ แล้วก็ฝึกเดิน2ลูกนี้ให้คล่องให้ชำนาญเสียก่อน โดยที่ อยากขอเป็นเทคนิคการฝึกนะครับว่า เวลาฝึกนะครับ หัดหมากรุกใหม่ๆนะครับ อย่าเพิ่งคำนึงถึงผลแพ้ชนะมากจนเกินไปนะครับ อย่าเพิ่งว่าโหเล่นตาแรกก็ต้องมุ่งมั่นจะต้องชนะ ทุกเกมทุกครั้งในช่วงแรก ผมอยากจะให้ท่านเน้นความเข้าใจของการทำงานของหมากแต่ละตัวให้ได้เสียก่อนนะครับ ว่าหมากแต่ละตัวที่เดินที่เปิดไปเนี่ย มีจุดประสงค์อะไร มีประโยชน์อะไร เดินไปทำไม นะครับ แล้วค่อยๆนะครับ สร้างเกมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พัฒนาตัวไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เรียนรู้จากข้อผิดพลาดไปเรื่อยนะครับ ไม่ใช่ว่า เล่นแรกๆแพ้ก็เลิกเล่นแล้ว เพราะว่าไม่ประสบความสำเร็จไม่ใช่นะครับ ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยแล้วก็ค่อยๆสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยนะครับ เน้นคุณภาพในการเดิน เน้นประโยชน์ของมันว่าเดินไปแล้วต้องได้ประโยชน์ เดินไปแล้วต้อง มีจุดประสงค์อะไร อันนี้นักหมากรุกควรจะนะครับ สนใจตรงนั้นมากๆนะครับครับผม